สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมรักเกมครับผมวันนี้เพื่อนๆอยู่กับเกม Land Online กับเซิร์ฟ Ran CAFE กันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น Ran EP 3 นะครับเลเวลอยู่ที่ 175 นะครับ skill จะอยู่ที่ 157 นั่นเองนะครับ วันนี้เป็น EP 2 แล้วนะครับ ในเรื่องของการสร้างตัวละครนะครับ เพื่อนๆสามารถกดสร้างได้เลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็น 3 โรงเรียนด้วยกันนะครับ โรงเรียนแรกโรงเรียน SG นะครับ โรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับ ใส่เสื้อสีเขียว ถ้าชอบโรงเรียนนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับ โรงเรียนถัดไปโรงเรียน MP เป็นโรงเรียนรัฐบาลกึ่งเอกชนนะครับ จะใส่เสื้อสีน้ำเงิน ถ้าใครชอบโรงเรียน MP สามารถเลือกได้เลยนะครับ โรงเรียนฟินิกซ์โรงเรียนเอกชนใส่เสื้อสีแดง นะครับ แต่ละโรงเรียนใส่เสื้อคนละสีกันนั่นเองนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบล้วนๆนะครับของโรงเรียนนะ ถ้าเวลาคุณไปเล่นวอลไฟฟ้า สมมติว่าเพื่อนคุณอยู่โรงเรียนฟินิกซ์คุณอยู่โรงเรียนฟินิกซ์ถ้าโรงเรียนอื่นอยู่ MP หรือไม่ก็อยู่ SG อย่างเงี้ยก็จะเป็นศัตรูกับคุณนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเลือกโรงเรียนอาจจะเล่นโรงเรียนเดียวกับพรรคพวกเราก็ได้นะครับ หัวข้อถัดไปหัวข้อเพศ อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบผู้ชายหรือผู้หญิงแค่นั้นเอง เพราะว่าเวลาเราไปซื้อแฟชั่นใส่เนี่ยมันจะแตกต่างกันตามเพศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผม ตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ตามสไตล์ของท่านผู้ชมนะครับ ส่วนถัดไปสายวิชานะครับ อันนี้จะเป็นสายนั่นแหละนะครับ ก็จะมี4สายด้วยกันนะครับ ได้แก่นักดาบ นักหมัดนะครับ นักธนู แล้วก็นักเวทนะครับ ซึ่ง EP 3 นะครับเซิร์ฟ Ran CAFE เนี่ย ทุกสายเล่นได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเบื้องต้นให้ละกันนะครับ นักดาบ ถึกตีแรงนะครับ นักหมัด ตัด skill คนอื่นได้ แล้วออก skill เร็วนะครับ นักธนูยืนระยะไกลตีแรงนะครับ นักเวทชุบเพื่อนได้ heal เพื่อนได้และปิด damage ได้ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ สมมุตินะผมเลือกพระนะครับ ผมกดต่อไปได้เลยนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับแต่งตัวละครเราแหละนะครับ ว่าเราอยากให้ตัวละครหน้าตาเป็นยังไง ผมยังไงนะครับ สีผมแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เอาผมก็ตั้งได้เลยนะครับ เห็นไหมมีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนลักษณะได้เช่นกันนะครับ คำว่าอารมณ์ตรงนี้มันเป็นส่วนสูงนะคนดูนะครับ ก็มีผลต่อรูปเกมเช่นกันในกรณีที่คุณปรับตัวใหญ่เลยสมมุตินะผมปรับใหญ่สุดเลยนะครับ เวลาเราไปเล่นเกมครับ เมาส์เราจะคลิกโดนได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา คุณ ไปบวกกับศัตรูเนี่ยครับ หากคุณแบบเดินไวๆอะครับ แต่ว่าถ้าคุณตัวใหญ่อะยังไงก็คลิกโดนนะครับ แต่ว่าในกรณีที่แบบคุณตัวเล็กมากๆเขาอาจจะกดพลาดก็ได้นะครับ ก็มีส่วนในการเล่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เขาก็เลยแบบตั้งค่าให้มันเป็นตัวเล็กนะครับ เพื่อที่ให้ตัวเองได้เปรียบมากขึ้นนั่นเองนะครับ หัวข้อตั้งชื่ออันนี้ก็ไม่น่างงนะครับ ก็สามารถตั้งชื่อตามที่ท่านผู้ชมอยากตั้งได้เลยนะครับ หากเราทำการกดปุ่มเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เป็นการเสร็จในเรื่องของการสร้างตัวละครแล้วนะครับ EP ต่อไปไว้เจอกันเรื่องของการแนะนำเบื้องต้นสำหรับเซิร์ฟ Ran CAFE กันนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบใจนะฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องรักเกมด้วยผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย